ประธานกกต.สุภชัยสมเจริญได้ชี้แจงกรณีถูกวิพากษ์วิจารณ์การเดินทางไปศึกษาดูการลงประชามติในสกอตแลนด์และสหราชอาณาจักรของนักศึกษาหลักสูตรพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งระดับสูงหรือพตสรุ่นที่ห้านะครับ ยืนยันว่าเป็นการไปศึกษาดูงานซึ่งเป็นแผนงานและงบประมาณของสถาบันที่กำหนดไว้อยู่แล้วและเป็นโครงการศึกษาดูงานที่กำหนดไว้ในหลักสูตรพตสทุกรุ่นไม่ใช่การจัดสรรงบประมาณแผ่นดินขึ้นมาใหม่และเป็นการดูงานในช่วงที่มีการทำประชามติที่สำคัญครับทำให้เห็นบรรยากาศการลงประชามติในต่างประเทศถึงแม้ว่าประชาชนจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันแต่ก็ไม่มีบรรยากาศของความขัดแย้งและควรนำส่วนดีมาพัฒนาและปรับใช้ให้เหมาะสมกับไทยรวมทั้งการศึกษารูปแบบวิธีการลงประชามติและการเลือกตั้งที่แตกต่างกับประเทศไทยครับหากรัฐบาลต้องการให้ชี้แจงก็พร้อมที่จะดำเนินการ ขณะที่กกต.ด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งสมชัยศรีสุทธิยากรบอกว่าการไปศึกษาดูงานลงประชามติเป็นไปด้วยความคุ้มค่าให้ความรู้และประโยชน์ที่สามารถนำมาปรับใช้เพื่อการปฏิรูปการเลือกตั้งของไทยให้มีประสิทธิภาพได้ครับและหลังจากกลับจากศึกษาดูงานแล้วนักศึกษาทุกคนจะต้องทำรายงานสรุปและอธิบายผลที่ได้จากการดูงานด้วย สำหรับโครงการศึกษาดูงานในต่างประเทศของหลักสูตรพตสนะครับมีกำหนดไว้อย่างชัดเจนในแผนการศึกษาซึ่งการเดินทางครั้งนี้เดินทางเป็นช่วงที่มีการเลือกตั้งในสองประเทศคือสวีเดนเดนมาร์กและสายอังกฤษสกอตแลนด์โดยมีนักศึกษารุ่นที่ห้าทั้งสิ้นแปดสิบเจ็ดคนใช้งบประมาณของกกต.ไม่ถึงห้าล้านบาทและนักศึกษาต้องออกงบประมาณส่วนตัวจำนวนหนึ่งนะครับเพื่อใช้ในการเดินทางครั้งนี้ด้วย